สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวNASREE PANGLAEMAPULAO รหัสนักศึกษา หก สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ สาม สาม วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการรวมธุรกิจของบริษัท บี จิสติกส์ ค่ะ การรวมธุรกิจนะคะ บันทึกบัญชี โดยใช้วิธีซื้อณวันที่ซื้อ ซึ่งเป็นวันที่โอนอำนาจควบคุมให้แก่กลุ่มบริษัท การควบคุมหมายถึงการกำหนดนโยบายการเงิน และการดำเนินงานของกิจการเพื่อให้ได้มาซึ่งประโยชน์จากกิจกรรมต่างๆ ของกิจกรรมนั้น ในการประเมินการควบคุมกลุ่มบริษัทได้พิจารณาถึงสิทธิในการออกเสียง ซึ่งสามารถใช้สิทธินั้นได้ในปัจจุบัน กลุ่มบริษัทรับรู้ค่าความนิยมณวันที่ซื้อ โดยมูลค่ายุติธรรมของสิ่งตอบแทนที่โอนให้บวก มูลค่าของสัดส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบคุมให้บริษัทของผู้ถูกซื้อ บวกมูลค่ายุติธรรมของส่วนได้เสียที่มีอยู่ณวันซื้อ หากการรวมธุรกิจเป็นแบบขั้นๆ หักมูลค่าสุทธิของสินทรัพย์ที่ได้มาที่ระบุได้ และหนี้สินที่รับมา เมื่อผลรวมสุทธิข้างต้นเป็นยอดติดลบ กำไรจากการต่อรองราคาซื้อจะถูกรับรู้ทันทีในกำไรขาดทุน ต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการซื้อจะบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายในงวดที่ต้นทุนดังกล่าวเกิดขึ้นและได้รับบริการ ยกเว้นต้นทุนในการจดทะเบียนและออกตราสารทุน และตราสารหนี้จะรับรู้โดยนำไปเป็นส่วนลดจากส่วนล้ำมูลค่าหุ้นทุนหรือหุ้นกู้ที่ออกค่ะ